Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I
ก็ ขอสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ที่ เข้ามารับชมรับฟัง แนวทางวันนี้นะครับวันนี้ก็มีแนวทาง ฮานอยมาฝากครับ บอกไปก็บอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ฮานอยที่คำนวณออกมานี่ ผมจะคำนวณจากฮานอยปกตินะครับ บางทีมันหลุดไป VIP ก็เลยผูกใส่ VIP ไปนำนะครับ3ตัวก็ตามนี้นะครับ ชุดที่บ่ทันได้ตัดนะครับเนาะก็สิมี183 184ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ส่วน ชุดตัด มื้อนี้ก็สิมี084 184นะครับแล้วก็094 194ก็ ชุดเด่นนี่จะเป็น4นะครับชุดรองเป็น5ตามสูตรนะครับเนาะ3ตัวตรงตัวชุดเด่นของผมก็จะเป็น094นะครับมื้อนี้094กับ44994นะครับเนาะก็ ฝากเพื่อนๆนะครับเนาะมาค่อยตามนะครับเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่ง การตัดสินใจครับผมกับเมื่อวานกับดวงดีเขาทั้งบนทั้งล่าง3ตัว ชุดเด่นเลยครับ3ตัวโตดนะครับส่วน จับคู่เล่น2ตัวก็จะเป็น83 84 85นะครับ93 94 95คู่รองก็จะเป็น82กับ92เนาะ ก็ นี่ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ให้เน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ที่เพิ่มเข้ามา เรื่อยๆนะครับก็ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม
바람이 불어온 그 밤에.